สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นหัวข้อ 5.4.2 นะครับ เรื่องของพลังงานศักย์นะครับ หรือว่า potential energy นะครับ ใช้ตัวย่อก็คือ EP นะครับ พลังงานศักย์คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุนะครับ ที่พร้อมจะทำงานนะครับ ซึ่งพลังงานศักย์ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานศักย์ยืดหยุ่น พลังงานศักย์ไฟฟ้า พลังงานศักย์ของพันธะเคมีนะครับ จริงๆมีอีกนะฮะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แต่ในบทนี้นะครับเราจะศึกษาพลังงานศักย์ที่เกี่ยวกับกลศาสตร์นะฮะ ซึ่งก็จะมีเพียงแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วงกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่านั้นนะครับเราจะโฟกัสแค่ 2 อันนี้ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ อันแรกนะครับมาดูอันแรกกันก่อน พลังงานศักย์โน้มถ่วงคืออะไรนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า gravitational potential energy นะครับ ตัวนี้ใช้ตัวย่อก็คือ EP เลยนะฮะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือพลังงานศักย์ของวัตถุนะครับ ซึ่งสะสมอยู่ในตัววัตถุเนี่ยนะฮะ โดย จะวัดนะครับจาก ในที่สูงนะครับจากระดับอ้างอิงนะครับ ซึ่งอยู่ในที่สูงจากระดับอ้างอิง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะใช้พื้นนี่แหละนะฮะเป็นระดับอ้างอิงนะครับ แต่บางกรณีเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นเป็นระดับอ้างอิงก็ได้นะฮะ อาจจะ เป็นลักษณะนี้เนาะ สมมุติ ถ้าดูจากในรูปนี้นะครับ เดิมเนี่ย วัตถุมวล m นะครับ ถูกวางอยู่ด้านล่างแบบนี้นะฮะ แล้ว มีการเคลื่อนที่นะครับ เราอาจจะยกมันขึ้นไปนะครับ ยกมันขึ้นไปให้อยู่ในระดับสูงขึ้นไปจากพื้นเนี่ยระดับความสูงเนี่ยเป็นระยะ h ที่สูงจากระดับอ้างอิงตัวนี้นะครับ สูงขึ้นไปเป็นระยะทาง h นะครับ ทีนี้พอวัตถุอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ วัตถุเนี่ยก็จะมีพลังงานศักย์สะสมอยู่ในตัว ซึ่งพลังงานศักย์ตัวนี้เราจะเรียกว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วง มันจะพร้อมที่จะทำงานนั่นก็คือถ้าเราปล่อย นะครับ ถ้าเราปล่อยวัตถุปุ๊บ มันก็จะ เกิดการเคลื่อนที่ลงมานะครับ เกิดการเคลื่อนที่ลงมา ก็คือมีการอย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปนิดนึงนะ ในส่วนของพลังงาน นะครับ พลังงานเนี่ยเป็นปริมาณที่บ่งบอกถึงความสามารถในการทำงานใช่ไหมครับ มันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ นั่นก็คือเมื่อเรายกวัตถุขึ้นไปอยู่สูงจากระดับอ้างอิงเนี่ยเป็นระยะทาง h แบบนี้นะครับ สูงเป็นระยะทาง h แบบนี้ มันก็จะมีพลังงานศักย์สะสมอยู่ในตัวของมัน เมื่อเราปล่อยปุ๊บ มันก็จะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ ก็คือจากเดิมเนี่ยมันหยุดนิ่งอยู่ในมือเราใช่ไหม แล้วเราปล่อยมันก็จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ลงมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่ง เราสามารถคำนวณหาพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยนะครับ ได้จากสมการ EP นะครับ เท่ากับ m คูณ g คูณ h นะครับ EP ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนั่นเองนะฮะมีหน่วยเป็นจูล M ตัวนี้คืออะไร M ก็คือมวลของวัตถุนะครับ ยิ่งมวลมากนะครับ ยิ่งมวลมาก ก็แปลว่าพลังงานศักย์มีค่ามากนะฮะ แต่ถ้ามวลน้อยพลังงานศักย์ก็จะน้อยนะครับ G นะครับ G ตัวนี้เป็นค่าคงที่ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ มีค่าประมาณ 9.8 นะฮะมีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แต่ในที่นี้นะครับในการคำนวณในบทนี้นะครับครูอนุมานว่าอนุโลมว่าให้เราใช้นะครับ ก็คือค่า g เนี่ยให้มีค่าประมาณ 10 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองไปเลยนะครับ เพราะว่าการคำนวณจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้ค่า g มีค่าประมาณ 10 ไปเลยนะครับ แล้วก็ h ตัวนี้ก็คือความสูงนะครับจากระดับอ้างอิงนะครับ ความสูงของวัตถุจากระดับอ้างอิง ยิ่งสูงมากนะครับ ยิ่ง h มีค่ามาก พลังงานศักย์ก็จะมีค่ามาก แต่ถ้า h มีค่าน้อย พลังงานศักย์ก็จะมีค่าน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นการแปรผันตรงกันทั้งหมดเลยนะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยจะแปรผันตรงตามมวลกับความสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะครับ มาดูตัวอย่างการคำนวณกัน จงหาพลังงานศักย์นะครับ จงหาพลังงานศักย์ของมวลวัตถุมวล 50 กิโลกรัมอยู่สูงจากพื้น 100 เมตรอ่ะมีตัวแปรอะไรบ้าง จงหาพลังงานศักย์ใช่ไหมก็คือหา EP นะครับว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ของวัตถุมวล 50 กิโลกรัม มวล 50 กิโลกรัมก็คือตัวแปร m เท่ากับ 50 กิโลกรัม อยู่สูงจากพื้น 100 เมตรนะครับ สูงจากพื้น 100 เมตรก็คือ h นะครับ เท่ากับ 100 เมตรนั่นเองนะครับ จากสมการนะครับ EP เท่ากับ m คูณ g คูณ h ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า EP เนี่ยเท่ากับ m เป็นเท่าไหร่ครับ 50 กิโลกรัมนะครับ g อย่างที่ครูบอกจริงๆแล้วมันประมาณ 9.8 ใช่ไหมแต่ว่าในบทนี้นะครับเราจะใช้เป็นประมาณ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วกันนะครับอ่ะเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเนาะค่า g ก็แทนด้วย 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ แล้วก็คูณด้วย h คือ 100 เมตรนะครับ h คือ 100 เมตร 50 คูณ 10 คูณ 100 นะครับ ก็จะได้เป็นค่าของพลังงานศักย์ออกมานะครับ เท่ากับ 50,000 จูลนะครับ 50,000 จูลเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ถัดไปตัวอย่างที่ 18 นะครับ วัตถุมีพลังงานศักย์นะครับ มีพลังงานศักย์ 1,000 จูล ก็คือตัวแปร EP เนี่ยเท่ากับ 1,000 จูลนะครับ อยู่สูงจากพื้น 25 เมตร ก็คือ h เนี่ยเท่ากับ 25 เมตรนะครับ วัตถุนี้จะมีมวลกี่กิโลกรัม ก็คือถามหาตัวแปร m นั่นเอง นะครับ อ่ะจากสมการ EP เท่ากับ mgh นะครับ m ของเราเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะขออภัย ข้อนี้ต้องการถามหาอะไรเนี่ย ข้อนี้ต้องการถามหา m ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ใช่ m นะครับ อะไรที่ไม่ใช่ m เราก็ย้ายข้างไปให้หมดเลย จาก g กับ h เนี่ยมันคูณอยู่ใช่ไหมเราก็ย้าย g กับ h ย้ายลงไปหารนะครับ ก็จะได้เป็น m เนี่ยเท่ากับ EP แล้วก็หารด้วย g คูณ h นะครับ EP ของเราเป็นเท่าไหร่ครับ 1,000 จูลนะครับ แล้วก็หารด้วย g คือ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ h ของเราคือ 25 เมตรนะครับ h ของเราคือ 25 เมตร อ่ะ ทีนี้ ทำยังไงต่อ 10 คูณ 25 เป็นเท่าไหร่ครับ 10 คูณ 25 เป็น 250 ใช่ไหมครับ 1,000 หาร 250 เหลือ 1,000 หาร 250 เหลือ 4 กิโลกรัม นะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับว่ามวลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 กิโลกรัม นะครับ ถัดไปนะครับตัวอย่างที่ 19 นะครับ ลูกตุ้มนะครับ ลูกตุ้มเหล็กมวล 80 กิโลกรัมนะครับ ก็คือตัวแปร อะไรเอ่ย ตัวแปร m นะครับ เท่ากับ 80 กิโลกรัมนะครับ มีพลังงานศักย์อยู่ 480 จูลนะครับ พลังงานศักย์ตัวนี้ก็คือตัวแปร EP นะครับ EP เท่ากับ 480 จูล นะครับ วัตถุนี้อยู่สูงจากระดับอ้างอิงกี่เมตร ก็คือ ถามหาตัวแปร h ของเรานะครับ ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ จากสมการ EP เท่ากับ mgh นะครับ ต้องการหาอะไรครับ ข้อนี้ต้องการหา h ใช่ไหมครับ เราก็ย้าย mg นะครับ จากคูณอยู่ย้ายลงไป หารนะครับ ก็จะได้เป็นสมการ h เท่ากับ EP หารด้วย mg นะครับ EP ของเราเป็น 480 จูลนะครับ หารด้วย m คือ 80 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ค่า g คือ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ อ่ะ ลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ 480 นะครับ หารด้วยข้างล่าง 80 คูณ 10 เป็นเท่าไหร่ครับ 480 จูล หารด้วย 800 กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองใช่ไหม เอา 480 ตั้ง แล้วก็หารด้วย 800 นะครับ ได้เท่ากับ 0.6 เมตรนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ สำหรับหัวข้อ 5.4.2 นะครับ เรื่องของพลังงาน 5.4.2.1 นะครับ เรื่องของพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะ ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นเฉลยใบงาน 5.4.2 เรื่องของพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ